ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้ ว่ายังไง
เอากะที่นัดไว้นี่พ่อ
โอ้ย <laughs> มาสร้างมีนัดกันเนาะ
เมื่อวานนี่ว่าสิโทรหาเบิ่งนาฬิกาแล้วอุ้ยเที่ยงเคิงว่าซั่นบ่เอาบ่เอา ฤกษ์บ่ดีว่าซั่นเอาเป็นมื้อถัดมาดีกว่าว่าซั่นเด้ว่า
วันนี้เป็นวันอาทิตย์
ค่ะ
วันโลกาวินาศ
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรวันเพราะว่า คือว่ามันสมพงษ์กับวันอาทิตย์
จ้า
วันอังคารมันต้องคู่กับวันอาทิตย์วันร้อน
อืม
เออบอกเฮ้ยยังจะหูเออ
จักยังว่าหนูกำลังคิดอยู่เด้อเดี๋ยวนี้นี่คือหยุดคิดไปอยู่อีหยังน้อบาดนี่
คนวันอาทิตย์มีแต่คนวันอังคารเท่านั้นที่จะปราบได้
โอ้แสดงว่า
เข้าใจ
พ่อเกิดวันอังคารนี่นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้เอาเข้าใจได้สนะ <laughs> โอ้ยเว้าให้หนูงงเว้ย
จังซี่แล้วบ่รับมุกกันเลยเอามุกให้ก็บ่รับ
<laughs> อยากรับอยู่พ่อแต่ว่าคิดบ่ทันนะ
อ้าววันนี้รัฐบาลไทยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้รัฐบาลไทย งวดนี้ออกวันที่2เนาะ
จ้าพ่อ
วันที่2ไม่ใช่วันที่1ไม่เป็นไร มันก็คงจะออกเหมือนเดิมนั่นแหละ
แม่นจ้าพ่อถือคือเก่า
โอ้ มื้อนี้ปากไทยเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs>
ปากไทยตัวพ่อไอ้ภาคกลางภาคหยังเพิ่นคุยเพิ่นบ่เรื่องเนาะ
จะพูดไทยบ่พ่อ
ฮะ
จะพูดไทยเหรอคะ
ไม่ก็พูดไทยไปแล้ว
โอ้
หัวต้นหัวม่วน
โอ้
เออ
สวัสดีตอนเช้าซื่อๆหั่นน่ะ
เอาป้อนวันละคำไง
โอ้
เออภาษาอีสานวันละคำภาษาไทยวันละคำ
จ้า
ฮะ ออกไปได้มันยาวมันยืดเปิดผมออกป้องไปแห่งหลาย
อืม
เข้าใจอยู่
บ่พ่อ
บอกไปหลายมันยาวมันเยอะพี่น้องเปิดชุมเมาพวกไม่ผัดแห้งหลายโบราณว่า
จ้า
เนี่ยพญา
อืม
พญา เห็นบ่ เขาไปจีบสาวเขาว่า โอ้ยเนาะ เจ้าผู้ผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันได้ฝังแน่น จั่งมาจีจูบดอกเนาะ ฮากบ่ทันได้ยังฟื้น จั่งมาปีนละปงใบซะแล้ว
แปลว่าหยังล่ะพ่อบัดนี้
อ้าว ก็ไปจีบสาวส่ำน้อยเด้ เป็นสาวพอปีนี้ยังบ่ทันได้เป็นสาวคักกันนี่
โอ้
เออ ก็มักผู้บ่าวจังซี้นะ เขาจะบอก
โอ้ จ้า จ้า
นั่นแหละ เจ้าผู้ผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันได้ฝังแน่น บ่ทันได้ฝังแน่นก็หมายความว่ายังละอ่อนละอ่อนอยู่ไง
โอ้ จ้าพ่อ
<laughs> ต้องเฮียนไว้เด้ เฮียนไว้เด้ เออ แต่บ่เฮียนละตกเทรนเด้
จ้า
<laughs>
โอ้ มื้อนี้
วันนี้
มื้อนี้คือทรงอารมณ์ดีแท้ บ่แม่นสิแตกอีกบ่พ่องวดนี้
โอ้ย จ่ายฮอดพญาพุ้นแล้ว
โอ้ คืออยู่พ่องวดนี้
อ้าว เลขบน
ค่ะ
ฟันไปที่เม็ดเดียว คือเลข 7
บนเด่นไปที่ 7 ค่ะ
แม่นเม็ดเดียว
จ้าพ่อ
นั่นแหละ จับคู่มีสองคู่แค่นๆ
จ้า
74 กับ 73
74 73
บนเอาไปสองคู่
จ้าพ่อ
คือได้แข่งกันเป็นหน่วย
เอาแคนๆ นี่ละพ่อ
เออ <coughs> เอาไว้โทษหลายๆ น้ำลายคาคอ <coughs> อ้าว เลขล่าง
ค่ะ
ฟันไปที่เลข 8
ล่างเด่นไปที่ 8 ค่ะ
เออ 84 83 จับคู่
จับคู่มี 84 83
เอาไปเท่านั้นแหละ ล่าง 2 บน 2 แคนบ่
แคนพ่อ
อันแคนกับคือหมกฮวกเลยดิ มัก ไปหาปีมาหลายๆ ในแคน
มักนำอยู่ 83 นี่ ทรงคืออยู่งวดนี่ หนูว่า
กะแล้วแต่ตัวเฮามักมันอาจสิบ่ออกก็ได้
โอ้ย มันต้องออกแหม ให้กำลังใจเจ้าของก่อนล่ะเนาะ
<laughs> สิ่งที่เรามองเห็นมันอาจจะไม่เหมือนที่เรามองก็ได้
จ้าพ่อ
เออ มันเป็นไปได้ทุกอย่างนั่นแหละ
แม่นจ้า
ทีนี้ก็ไปที่สามตัว
จ้า
สามตัวก็มี 874
874
437
437
นี่แหละ สามตัวมีสองหัวเนาะ บนหางนี่หัว
สองหัวติพ่อ
เออ สองหัว เฮาต้องเว้าเทิงไว้เด้เฮาสิเว้าใต้บ่ได้
จ้าจ้า
ทั้งเทิงมันก็ดีกว่าทั้งใต้ได้
โอ้ โอ้ยถือเคล็ดบัดทุกอย่างเลยตัวนี้
ว่ามันเหลียวเห็นเนาะไปไสมันก็เหลียวเห็นย้อนทั้งเทิงเด้
จ้าจ้า
เพราะว่าตามอยู่ทั้งเทิงมันอยู่ทั้งใต้
<laughs>
<laughs> กินต้มซ่ามาบ่คืออารมณ์ดีจะดี
จังว่าพ่อ
อ้าว เอาไปคู่กันหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันน้อย เอาคู่กันไปดูเล่น กันไปที่486
ชุดกัน486
กับ86
แล้วก็86ค่ะ
กันไว้แน่นี่กันไว้ซื่อๆดอก หามันมามันหลายงวดเลข86มันถึงทำท่าที่มาหลายงวดแล้ว
โอ้ <laughs> แม่นอยู่พ่อตั้งแต่งวดใดเนาะ
หวยสามงวดผ่านมาแล้วมันดัง
1 กุมภาบ่เนาะที่ดังแห้งๆคือ16 กุมภาเนาะ86 นี่
แม่นมันก็ดังมาเรื่อยๆอยู่แต่บ่ดังแห้งเท่าใดนะรถจากหันมามันก็คอยดังมาเรื่อยคอยดังมาเรื่อยเพราะงานคนก็เล่นหลายอยู่ใน86
จ้า อืม จ้าพ่อ
แต่งวดนี่เขาสิลืมบ่เด้อ
โอ้ก็เลยกันไว้ในหามันลอยมาติ
กันคนลืม
โอ้
มันเป็นจังซั่นดอกเฮาลืมมันอยากลอยโดดเด้
<laughs> จ้าจ้า
ลอยปั๊บโดดเด้ ฟันศอกโลดปั๊บโลด
อืม
คิ้วแตกแล้ว
สร้างเป็นเนาะบัด
ไปที่เก้าเสียน
จ้าพ่อ
เก้าเสียนงวดนี้จับตาดูให้ดีงามเหมือนเดิม ตัวแรกก็42
42
41
41
40
40
52
52
51
51
50
50
62
62
61
61
60
60ค่ะ
ให้เป็นแนวทางเด้อพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าเลขเก้าเสียนนี่เดินดีเด้อช่วงบ่ได้หยุดจักเทื่อเด้อ
จ้าพ่อ
เลขลาวเขา71ตรงๆบ่เห็นบ่
แมนจ้า
เอ้ย แต่มันเข้าได้เข้าดี
<laughs> ให้มันเข้าละดีแล้วพ่อ
นั่นแหละแต่ว่าสูตรใหม่นี่โอเคอยู่
<laughs> จ้า
เดินบ่ยอมหยุดเลย ว่าไทยว่าน้อยว่าลาวมาแต่เพื่อแต่พื้อโลด
แมนจ้าพ่อ
กว่าจะค้นเจอ โดนเติบ
โอ้ <laughs>
สูตรนี้เนี่ยกว่าจะค้นเจอเนี่ยโดนเติบเลยนี่
จ้าพ่อ
เออ คนมานี่บน4-5 ปีแล้วว่าจะลงช่องที่แรกยังวันพอมันนี่อาจจะพอ ทีนี้ก็ เดี๋ยวจะจับสามตัวให้อยู่ในหกอันนี้เก้าเสียนนี่แหละ
โอ้จ้าจ้า
แต่จับสามตัวให้ไปลองพิจารณาดู
จ้าพ่อ
เออ 642
642
เป็นยังที่จับ 642หมดดิ เลขเด่นมันสูตรนี้มันเป็นเลข 456 เนาะ
จ้า
นี่ไล่ตามสูตรมัน สมมติว่าถ้า 6 ก็มาเป็นหลักร้อย มันก็จะออก 642 หรือ 652 แถวๆนี่แหละ เอาจับ 6 เป็นหลักร้อยนี่ ถ้าใครจะซื้อ 652 หรือว่า 42 ก็เอา 6 ไปใส่
จ้า
สมมติว่าจะซื้อ 62 นี่ก็ 662 อ้าว ถ้าซื้อ 441 ก็ 641 54 651 661 ไปสินะ
จ้า จ้า
แล้วแต่ไผสิมักเอาไปจับใส่ อันมักว่า เออ งวดนี้คิดว่ามันออกคักๆ ละ 50 นี่เอา มัก 50 อ้าว เอาก็ซื้อ 650 นี่นะ
แสดงว่าพ่อคำนวณออกมาแล้วนี่หลักร้อยพ่อได้ 6 บ่พ่อ
บ่ ตามสูตรนี่ล่ะ สูตรเก้าเซียนนี่ล่ะ
โอ้ จ้า จ้า
นี่กันนะ บ่ได้มีหลักร้อยในหยังดอก หลักร้อยที่คำนวณได้ งวดว่ามันได้เลข 5 เนาะ
จ้า
มันก็ออก 598 เนาะ
จ้าพ่อ
งวดนี้มันได้เลข 3
สูตรพ่อได้เลข 3 ติ
แม่น เลขตัวเดียวนะ
358 บ่เนาะ
หลักร้อยจังซี้นะ หลักร้อยมันได้ 3 อ้าว งวดว่าหันมันเลขออกเลข งวดก่อนมันออกเลขหยัง มันออกเลข 481 มันบ่
481
481 ที่เคย
แม่นจ้า
เออ ที่เคยพาเฮ็ดมันบ่
จ้า
8 บวก 1 เป็น 9 เห็นบ่ 9 มาทั้งล่างทั้งบน เห็นบ่ จะบอกว่าให้จับตาดูดีๆ เลขสูตรนี่มันบ่ค่อยพลาดนะ
จ้า จ้า
คิดว่า 0 มันสิมา 0 บ่มา มันก็ปล่อย 9 มาทั้งล่างทั้งบน เห็นบ่
จ้าพ่อ
บาดนี้ก็ 4 บวก 1 เป็น 5 เห็นบ่ มาเป็นหลักร้อย เห็นบ่
จ้า
นั่น เห็นบ่ ก็ 598 เข้าบ่ล่ะ
เข้าแล้วพ่อ
ก็นั่นแหละ มันเป็นซั่น ยังว่ามันเป็นซั่น บาดนี้งวดนี้ บาดนี้งวดนี้มันได้หยังออกหยังว่าหั่น 5
598
9 8 598 อ้าว 9 กับ 8 บวกกันได้ 7 ใช่ไหม
จ้า แม่นจ้า
และ 7 เป็นเลขเด่นนี่แล้วบนเลยวะ ถ้า 8 มามันก็จะลงล่าง
จ้า จ้า
เออ ถ้ามันขึ้นบนก็น้อยนักน้อยหนาล่ะ โดนๆ มันจะขึ้นมันจะ
โอ้
นั่นแหละ บาดนี้5บวก8ได้เลขหยัง
5บวก8ได้เลข3ค่ะ
นั่นเห็นบ่ล่ะ ได้ในหลักร้อยนี่กับหลักร้อยกับหลักหน่วยนี่เฮาได้แล้วนี่อ่ะ
โอ
โอ้หลัก้ใหม่หลักร้อยกับหลักสิบนี่เฮาได้แล้วก็หามาเสียบใส่ที่เรา
จ้า
มันสิเป็น37หยัง เออมันสิเป็น373บ่หรือ374บ่จังซี่นะ
จ้า
ไอ้จังซั่นตัวเท่านั้นตัวน้อยเนาะ
อืม คือสิง่ายแท้พ่อ
เอาเฮาบ่ได้เฮ็ดยากเลขซุมื้อนี่เฮ็ดง่ายๆมันต้องไปเอาให้มันซับซ้อนนะ
จ้าจ้า
เออบ่ต้องไปเอาว่าตัวนั้นบวกตัวนี้บวกหันบวกนี่ไปโอ้ยหลายตา อากาศเอาไว้ใกล้นี่จ่อๆนี่ล่ะ เมื่องวดหน้างวดสิมานี่ถ้าเจ็ดมานี่บ่ โอ้ย มันจะสิดังนะ <laughs> เพราะว่านับตลาดนี่ไปปล่อยเอางวดว่าหันไปปล่อยเขา9
<laughs>
9กับ0เด่น9มันก็ออกล่างออกบนเขาว่าโอ้ย
จ้า
ข้างรถเด็กเจ้าพ่อใหญ่มันห่วยซื้อขนมกินโลดกันเลยวะ
เบ้ย
คุยอีกนะคุยใส่เขานะ เออเลขเจ้าของเขาได้ทาซะเนาะ
<laughs> จ้า
เออ ไปเมื่อเช้านี่อ้าวได้ระบบอาจารย์ได้ระบบ ดูอันนี้เด่น7รอง8เลยว่าเอาเลยทื่นกันเลยว่า
เบ้ยถ้ามาอีหลีนี่คือสิเฮเบิดตลาดเนาะพ่อเนาะ
ก็บอกว่าเลย เออช่วงนี้ว่าบอกจะไหนมันก็เป็นเงินเป็นทองอยู่เลย
อืม
เมื่อนั้นเมื่อเลขออกเนาะเขามาขายให้อยู่นี่98เขาอั้นเป็นบ่
จ้า จ้าจ้า
เออแล้ว97อั้นบ่เขาว่า97บ่อั้นเออเอาให้เนี่ย50คูณ50ลงทุนไป200
จ้าพ่อ
บาทนี่ถือ50 บาทบัดเมื่อวานนี่ไปซื้อใบตรวจลอตเตอรี่มาตรวจ
จ้า
ผ่านมาเจออีก79อีก2ใบอ้าวคือดวงดีแต่ว่า
โอ้ ย คือโชคดีแต่พ่อ
ซื้อไว้แล้วก็ลืมมึงสินะเขาอยู่
จ้าจ้า
ซื้อไว้แต่มือต้องงวดลอตเตอรี่2คู่4คู่โอ้2คู่ละ4ใบเนาะ
จ้าพ่อ
ไปกลับ7997บาทเนี่ยมาเจ้าของบ่ถือบาทซื้อไว้ว่าตรวจว่าถือ ซื้อ579ไว้โอ้ถือ2ใบตัวนี้วะ
อืมก็ดีแท้
<laughs> ยังว่าช่วงนี้ดวงมันโอเคอยู่เด้
จ้าจ้า
พอได้อยู่ฝันก็แม่น
อืม
ช่วงนี้ฝันแม่นอย่าพลาดเด้อมื้อเลขออกเลย
ได้เลยค่ะพลาดบ่ได้ที่พ่องวดนี้ ถ้าหนูบ่โทรไปหาพ่อนี่แม่นถืกให้โลดนะ FC ถาว่าซั่น
กันละหางานให้เซียนส่องเฮ็ดซื่อๆดอก
<laughs>
บาดนี้เลขควรระวังเด้อ
จ้า
เลขควรระวังเลขตัวเก่าเด้อ
จ้าพ่อ
นี่เลข7997นี่ระวังให้ดีเด้อ
อืมออกดีดีปีนี้ออกสามเทื่อแล้วพ่อ
ระวังมันจะวิ่งขึ้นบนเด้อเลข7997นี่ระวังดีๆเด้อ
โอ้
นี่มันได้จังซี่นี่สูตรทางเลือกนี่มันสิได้979นะ
จ้าจ้า
ระบาดนี่ก็มันมีอีกคู่หนึงก็คือ953นี่ นี่เลขทางเลือกเฮ็ดออกมามันได้สองคู่นี่งวดนี่
จ้า
ระบาดนี่เลขล่างควรระวังที่มันจะสามารถมาได้คือเลขตองนี่คือตอง9เนี่ย
99บ่พ่อ
แมน99นั่นแหละ
สิมาลางเท่านั้นแม่นบ่99นี่พ่อว่า
แมนมันบ่ขึ้นบนดอก
โอ้
แต่ว่าเลขเก้านี่มันยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวหนาเอาอยู่เด้อ
<laughs> มันบ่ไปใจบ่พ่อ
มันยังม่วนหนีคักเด้อ
เออ
มันยังม่วนหนีคักเด้อ
จ้าจ้า
เพราะว่าสูตรลงเก้ามันก็หลายสูตรอยู่นะ
จ้าพ่อ
นั่นแหละจังว่าเอาจังว่าเฮ็ดเป็นตัวเลือกจะเป็นทางเลือกเบิ่งนี่มันได้คือเลขเด่นมันคือได้สองคู่นี่เข้าใจบ่
จ้า
979กับ953นี่ลองพิจารณาเบิ่งเลือกเบิ่งแล้วก็เอาไปนอนเสี่ยงทายเบิ่งเพราะว่ามันยังหลายมื้ออยู่
จ้า
คันเฮาเสี่ยงถือกับบ่ถ้าเลขถือเขียนใส่หัวบ่นอนไว้เดี๋ยวว่าจังได๋มันก็ฝันดีนะ
จ้าพ่อ
ถ้าเฮาเขียนบ่ถือเฮ็ดจังได๋มันก็บ่ฝันนะ
<laughs>
เอาอีหลีฝันก็ฝันไปทั่วที่
จ้าจ้า
บ่เป็นชิ้นเป็นอันพอสิได้เงินได้ทองนะไงวะ
จ้าพ่อ
นั่นแหละถ้าเฮาเขียนใส่ถือปั๊บนี่ห่วยคักว่าหยังแล้ว
โอ้ยบ่ว่าแล้วพ่อ ฝันว่าผู้สาวขึ้น
เอาบ่สุแนวแล้วเนาะเอาอีหยังอีกบ่
มันมีอีกอยู่บ่ล่ะพ่อ
บ่มีแล้วมีแต่มีเนาะ
เอาหันก็เอาซ้ำนี่แล้วพ่อ
นั่นล่ะอย่าลืมสังเกตเบิ่งให้ดีๆ
<laughs> จ้า
งวดนี้เลขน้อยโทอยู่ดอกเลขบ่หลายตัวพิจเก้าเสียนเฮาก็ยังคงที่พอเลขเก้าเสียนนี่มันก็จับเพิ่มใหม่คือจังเลขสามตัวซื่อๆเบิ่งแล้วมันก็บ่มีหลายปานใดดอกแต่เลขทางเลือกก็มีอยู่ตัวเลขสามมีสองคู่ตัวนี้ล่ะนั่นล่ะก็ให้ระวังตัวระวังคือ99นี่ให้ระวังไว้แน่ซื้อลอตเตอรี่ไว้
จ้า จ้า
หามันมาล่างพอหันว่า88เห็นบอกว่าออก89เห็นบอกโอ้ยเกือบตายสุยปุ๊ดเลย
<laughs>
ให้ระวัง88ถ้าเลขจองเห็นบอกออก89 98เอ้ยแต้มเดียว
จ้า
มีซ้ำนั่นละใจก็ได้
จ้าพ่อ
ไปฮอดได้ยังของส่งไป
ยังได้พ่อ
โอ้ฮอดก็ฮอดมื้อนี้ละ
จ้าจ้า
อ้าวตกโศกวันหมานเนี่ยมื้อสุดท้ายจังสิอวยพรให้รวยๆ
จ้าพ่อ
เอาไปโซ่ๆซะก่อนจังหน่อยออกซ่องเบิ่ง
<laughs>
ขามีผู้มัก
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ